อันนี้คือปูอลาสก้ากับปูจีน น้องตัวใหญ่มากทุกคนดูสิ สวัสดีค่ะเมจินะคะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่หนังผีนะ เฮ้ยตาเขาเป็นอะไรอ่ะ วันนี้นะคะเมย์ก็จะมาทำอาหารแล้วก็กินอาหารด้วยนะคะ ซึ่งเมนูที่เราจะมากินแล้วก็ทำวันนี้คือเมนูเกี่ยวกับปูนั่นเอง คือวันก่อนนะคะ เราเปิดฟังเพลงปูหนีบอีปิ <laughs> เราฟังทั้งวันแล้วเราก็อยากกินปูนะทุกคนเราก็เลยสั่งปูมานะคะ วันนี้แต่ไม่ใช่ปูธรรมดานะเป็นปูพิเศษมากๆเลยก็คือปูขน ซึ่งปูขนเนี่ยก็คือเป็นปูที่มาจากจีนนะคะ เพราะว่าตลอดใน1ปีนะคะ เราจะได้กินปูขนเพียงแค่1ครั้งเท่านั้น คือช่วงเวลานี้เลยฤดูช่วงนี้เลย นอกจากปูขนแล้วเราก็สั่ง king crab มาด้วยนะคะ มาจาก阿拉สกาด้วยนะคะ เราจะมาลองกินกันว่า2อันเนี้ยรสชาติมันจะต่างกันแค่ไหน นี่ก็เป็นครั้งแรกของเมย์ที่จะกินปูขนเหมือนกัน ซึ่งเราจะต้องทำเองนะ เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยน้องอะนั่งเครื่องบินมาสดๆเลย แล้วก็น้องยังแบบดิ้นอยู่เลยนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู แต่ว่าปูยังไม่ได้ ฮัลโหล ซึ่งตอนเนี้ยน้องก็อยู่ในห้องน้ำอยู่นะ เดี๋ยวเราพาไปดูน้องปูขนของเรากันค่ะ อันนี้คือปูขนนะคะ มีทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมียเลย ซึ่งน้องก็คือยังไม่ตายนะ ถ้าตาขยับแปลว่ายังไม่ตาย เราจะเช็คทุกคนนะ คนที่หนึ่งยังไม่ตาย คนที่สอง เอ๊ะ คนนี้เขาชอบแกล้งหรือเปล่า ก็ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย นี่ยังไม่ตาย นี่ยังไม่ตาย ซึ่งปูขนนะ เราจะต้องกินแบบตอนที่มันยังเป็นๆอยู่นะ ถ้าเรากินแบบตอนที่มันตายแล้วมันจะขับสารพิษออกมานะ ซึ่งมันจะทำให้เราทานไม่ได้ ถ้าเรากินปูขนที่มันตายแล้วเข้าไป เราก็จะท้องเสียท้องร่วงได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องห้ามให้น้องตายนะ ซึ่งเมื่อเช้ามีน้องตัวหนึ่งอ่ะเขาหลอกเราว่าเขาตายแล้ว เอ๊ะ คนนี้เขาชอบแกล้งหรือเปล่า เราสะกิดเท่าไหร่เขาก็ไม่ตื่นนะคะ จริงๆเขาอาจจะแค่หลับลึกเฉยๆ นี่คือผู้หญิง นี่คือผู้ชาย เดี๋ยวเราจะต้องทำความสะอาดตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะตรงนี้มันจะมีเศษสกปรกนะ เราจะท้องเสียได้ เราใช้แปรงสีฟันขัดตรงนี้ <laughs> โอ้เขาขยับเขาขยับเขาขยับ จะว้าขยับอีกแล้วขยับอีกแล้ว ขั้นตอนต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำให้น้องปูสุกกันนะคะ ซึ่งตอนนี้น้องปูก็ยังไม่ตายแต่น้องปูจะไปตายในหม้อหุงข้าวนะ เพราะว่าเราจะใช้หม้อหุงข้าวในการทำจะใช้อันนี้ในการทำปูนะคะ เหมือนสไตล์เด็กหอมากเลยอะตอนนี้คือเราเหมือนอยู่หอแล้วก็แอบทำอาหารนะคะ แบบอย่าให้อาจารย์จับได้นะ นี่นะคะ น้องก็เข้าไปอยู่ในหม้อหุงข้าวเรียบร้อยแล้วใส่ขิงลงไปค่ะ ก็จะทำให้หอมใช่ป่ะ เพราะว่าตัวปูอ่ะมันจะคาวมากใส่เข้าไป เสร็จแล้วปิด แล้วก็เดี๋ยวอีก 20 นาทีเรามาดูปูกันนะคะ
A few moments later.
นี่ อันนี้คือปู阿拉斯ก้า โอ้ ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ได้ปูแล้วปูขนของเราพอน้องสุกแล้วกลายเป็นสีส้มน่าทานมากเลยเนี่ยที่มันต้องเรียกว่าปูขนนะเพราะว่ามันมีขนขนตรงนี้เห็นไหมน้องจะมีขนขนตรงนี้มีรอบๆเลยอุ้ยอุ้ยลงลงมันก็ขนเหมือนกันเห็นปะก็ตรงนี้ก็คือขนน้องเหมือนกันน้องมีขนเยอะมากอะขั้นตอนการกินปูขนอะคือค่อนข้างยากมากๆเลยนะคือเมื่อกี้ลองแกะแล้วอะเนื้อที่สามารถกินได้คือมีแค่แบบเท่านี้เท่านี้น้อยมากขั้นตอนแรกแกะกระดองออกมาก่อน นี่เปิดกระดองออกมานี่เจอไข่เลยตรงนี้ห้ามกินนะทุกคนมันคือหัวใจของปูกินเราไม่ดีต่อร่างกายนี่อันนี้ก็เอาออกตรงนี้
แล้วอะ
โอเค มาข้าวเหนียวเลยอันนี้กินไม่ได้บนหัวใจแล้วเราจะหักขาน้องปูออกมานะคะ เดี๋ยวเราจะลองแบบไม่จิ้มซอสก่อนนะคะ มันฝืดคออันนี้คือน้ำอสุจิของปูผู้ชาย นี่เมื่อกี้เรากินแล้วมันเหมือนข้าวเหนียวอ่ะคือมันกินแล้วมันมีความเหนียวเหนียวแล้วก็เหมือนกับแป้งขนมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือมีซีอิ๊วจีนกับน้ำส้มสายชูนะคะก็ทานด้วยกัน อันนี้ที่เรากินคือเป็นตัวผู้นะ แกะยากมากอ่ะ น่ากินยากมากเลยทุกคนอันนี้ก้ามปู อันนี้กินง่าย อันนี้คือตรงส่วนที่มันเป็นมือรู้สึกจิ้มซอสแล้วอร่อยขึ้นนะนี่ แต่เราจะมาลองแกะปูผู้หญิงดูบ้างนะคะ ปูผู้หญิงอ่ะคือ1ตัว680แต่ว่าปูผู้ชาย1ตัวคือ880เพราะว่าปูผู้ชายมันอ้วนกว่าแล้วก็มีส่วนที่เรากินไปที่แบบเหมือนแป้งข้าวเหนียวก็เลยทำให้แพงกว่าโอ้ยน้อง อุ้ยนี่น่ากินอ่ะต้องเอาหัวใจกับปอดน้องออกนะคะทานไม่ได้ โอ้ my god กิจกรรมยามว่างของเราคือต้องมานั่งแกะปูหรือเปล่าเราจะหักกันนะทุกคนมันจะมีไข่ออกมาเยอะมาก1 2 3โอ้ นี่มีความไข่มากจิ้มซอสด้วยนิดนึง นี่โอ้ feel เหมือนตอนกินปูดองอยู่ที่บ้าน อุ้ยอร่อยอ่ะ นี่คือรวมมิตรปูนะคะมีปูเยอะมากแท้น่ากินมากทุกคนใส่น้ำส้มสายชู นี่ อุ้ยเนื้อมันแน่นมากเลยอ่ะ อุ้ยฟินมากมันอร่อยมากเลยอ่ะ เนื้อจะหวานหวานนุ่มๆแล้วก็มีไข่เยอะมากเราจะมากินคิงแครบนี่ด้วย อันนี้น้องสุกแล้วน้องตัวใหญ่มากทุกคนดูสิว้าวอันนี้คือปูอลาสก้ากับปูจีนดูดิขนาดแตกต่างกันมากอันนี้คือใหญ่มากอันนี้คือจิ๋วสุดๆไปเลย <gasps> ออกมาแล้วค่ะทุกคนนี่เนื้อแน่นมากลองชิมกันจิ้มเขาลงไปในน้ำจิ้มซีฟู้ดเลย นี่น่ากินมากเลยทุกคน ชอบกินอันอ้วนๆแบบเนี้ยรู้สึกว่าปูจีนที่เรากินเมื่อกี้มันนุ่มแล้วก็หวานนะคะแล้วก็มีแบบความไข่อะไรเงี้ยแบบมันๆแต่ว่าถ้าเป็นปูอลาสก้านะมันก็จะมีความแบบกินได้เต็มปากเต็มคำนะคะแล้วก็ชิ้นใหญ่รู้สึกแบบน่าจะอิ่มกว่า นี่จิ้มจิ้ม แกะยากจังเลยอ่ะทุกคน ในปูอ่ะ เหนื่อยจังนี่ค่ะปู จิ้ม เมื่อกี้อะไรกันเลยเนาะ <laughs> โอ้ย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 โอ้ นี่ครับทุกคนนี่คือกระดองน้องปูนะคะทุกคนไม่ว่านะปูเขาต้องแอบใส่สารอะไรเข้าไปแน่ๆเพราะตอนเนี้ยไม่กินปูแล้วไม่รู้สึกง่วงนอนอะจะราดน้ำจิ้มไปนะคะ ว้าวว้าวทานน้องทานน้อง นี่ กินใช้ช้อนไม่ได้ต้องใช้มือ ทำไมน้องไหลลงไปหมดเลยอะ หุยสนุกจังเลยอ่ะมีความสุข แต่ว่าจริงๆอ่ะปูที่เราสั่งมามันเป็นไซส์แบบ3กิโลใช่ไหมเขาบอกว่าเหมาะสำหรับกิน4คน <laughs> แต่ว่าที่เรากินกัน2คนนะเผลอๆเมย์น่าจะกินคนเดียวหมดเนี่ยแล้วก็มีปูจีนอีก6ตัวเราก็กินกันเกลี้ยงเลยตอนนี้น้องปูอ่ะก็คืออยู่ในท้องเราประมาณคนละ 3-4 ตัวอันนี้คือกระเพาะหรือหลุมดำทุกคนตอนนี้เราก็กินปูหมดเกลี้ยงเรียบร้อยนะคะคือเหลือแต่ซากอย่างเดียวเลยอ่ะดูสินี่คือซากปูของเรานะคือแบบหมดเกลี้ยงจริงๆมีแค่กระดองเก็บไว้ เก็บไม่ได้ละวันนี้ก็คือเป็นวันแห่งการกินปูจริงๆเมย์คิดว่าปูทั้งสองแบบก็คืออร่อยมากๆนะแต่ว่าแบบอร่อยในแบบที่ต่างกันอย่างปูจีนก็จะมีความมันความนุ่มความหวานนะคะแล้วก็ถึงตัวมันจะเล็กไปอะมันกินแล้วไม่ค่อยจุใจแล้วก็แอบแกะยากไปนิดนึงนะ <laughs> ส่วนปู阿拉斯ก้านะคือก็ตัวใหญ่แล้วก็ทำให้เรารู้สึกแบบอิ่มจุกแน่นมากแต่มันก็จะไม่มีความมันไม่มีความสนุกในการแกะนะคะแต่โดยรวมก็คือเมย์ชอบทั้งสองอันเลยเลือกไม่ถูกเลยอะวันนี้เมย์ก็ได้ลองกินปูขนนะคะที่เมย์อะไม่เคยลองกินมาก่อนเลยก็เป็นการกินครั้งแรกของเมย์เมย์ก็รู้สึกว่าชอบแล้วก็อร่อยมากเลยนะแต่ว่าเสียดายที่1ปีสามารถกินได้แค่ครั้งเดียวเองก็คือช่วงฤดูนี้นะคะถ้าใครอยากกินก็ลองไปหามากินกันได้นะคะเดี๋ยวมันจะไม่มีแล้วนะคะทั้งหมดฤดูนี้ก็เป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆให้เมย์นะคะบ๊ายบาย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 